สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ย่างมากะสิถ่ายต้นอะโวคาโด <laughs> อะโวคาโดน้อยปลูกใหม่ ปันเพื่อนๆเบิ่งครับผมที่อิสราเอลครับ นี่ครับผม ต้นที่พวกผมมาปลูกมื้อนั้นแหละครับผม ลงคลิปไปก็หลายมื้อหลายเดือนแล้วครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งครับผม อัปเดตให้เบิ่งต้นอะโวคาโดครับผม อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดพันธุ์ บี แอล ครับผม บี แอล สี่ล้องครับผมสี่ล้อง หนึ่งสองสามสี่ครับผม สี่ล้องแล้วก็มาซับพันเอสครับผม พันเอสเป็นเกลียวครับผม ก็ความหมายของเพิ่นที่ปลูกซับก็เพื่อผสมเกสรครับผม ผสมเกสรให้หมากมันจับดีครับผมตอนเป็นหมาก มันก็มีเหตุผลของของเพิ่นครับผม ของระบบ ระบบการปลูกของเพิ่นครับผม เป็นระบบขนาดเด้อครับผม อันนี้ก็สิเป็นสายยางน้ำหยดครับผมนี่ อันนี้ก็เอาสีมาพ่นครับผม สีกันความร้อนนี่แหละครับผม กัน ยู วี ครับผม อันนี้ก็เวลาเฮานี่กล้องนี่ครับผม เวลาเฮากำจัดวัชพืชครับผม ยามันสิบ่ถึกต้นครับผม เอากล้องซูมไปครับผม สิบ่ <coughs> สิบ่ให้ต้นอะโวคาโดรับผลกระทบจากยาที่เฮากำจัดวัชพืชครับผม ส่วนอะโวคาโดปลูกใหม่ทางหน้าผมเป็นอะโวคาโดเก่าครับผม พันธุ์เก่าแม่นพันธุ์เก่าดอกต้นเก่าครับผม ดกขนาดครับผมปีนี้ครับนี่แหละครับผมบรรยากาศ บรรยากาศต้นอะโวคาโดครับผม ข้างหน้าผมเป็นป่ากล้วยครับผม ป่ากล้วย ป่ากล้วยปลูกใหม่ครับผมยังบ่ฮอดสองปีอยู่ต้นบักใหญ่เลยครับผม ทำงานก็มีหนักมีเบาแล้วครับผม งานก็คือกันกับบ้านเฮาแหละครับผม มีหนักมีเบามีสบายมีอย่างมีเบิดแล้วครับผมคล้ายๆกันแหละ นี่ครับผมสวนบักใหญ่เลยครับผม สุดแสงหูแสงตาครับผม ต้นอะโวคาโดปลูกใหม่ที่อิสราเอลครับ เลย ต้นอะโวคาโดปลูกใหม่ๆบรรยากาศก็ตอนเช้าสีเย็นๆครับผม ตอนเช้าสีเย็นๆสายๆมากก็ฮ้อนแน่นิดหน่อย ตอนแลงมากก็ลมครับผมลมก็บ่ฮ้อนปานใดสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครับผม สวัสดีครับ